Penbrandname.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ศูนย์รวมข้อมูลนะคะปากกาที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คิดถึงปากกานะคะ คิดถึง penbrandname นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ รุ่นนะคะปากกา Parker มาฝากกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะ ก็สำหรับแฟนเพจนะคะปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่วงช่อง YouTube นะคะ penbrandname นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ อัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับปากกาแบรนด์นะคะ ที่ทางทีมงานเรารวบรวมนำมาฝากกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลองมาดูนะคะ ในส่วนของตัวปากกา Parker นะคะ รุ่นนี้นะคะพิเศษอย่างไรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Parker IM Premium นะคะ เป็นรุ่น Premium นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อรุ่นของเขาเต็มๆนะคะ IM Premium Twin Cell C นะคะ Rollerball นะคะ เป็นปากกาทรงเปิดปลอกนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเป็นสี two-tone นะคะ เป็นตัวด้าม twin นะคะ ด้านบนของตัวปลอกนะคะ เป็นสีเงินเงาๆนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสี dark grey นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีคำว่า Parker นะคะ ในส่วนของตัวแหนบนะคะ ก็เป็นคันธนูสัญลักษณ์ signature ของตัว Parker นะคะ เป็นด้ามทรงเปิดปลอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหมึกนะคะ แถมมาเป็นตัว Rollerball Refill นะคะ Made in France นะคะ Parker ขนาด 0.7 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ น้ำหมึกของตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหมึกของเขา นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นสีดำนะคะ ขนาดออกมาเป็น 0.7 นะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่มองหาตัวปากกานะคะ ก็ตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ เหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสารนะคะ ความลื่นนะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นหมึกซึมนะคะ เหมาะสำหรับสีของน้ำหมึกปากกาจะค่อนข้างสดนะคะ เหมาะสำหรับงานเซ็นนะคะ ส่วนถ้าเกิดลูกค้าที่ต้องการในส่วนของ ความลื่นของปากกานะคะ ก็จะแนะนำเป็นปากกาแบบลูกลื่นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปากกาหมึกซึม Rollerball นะคะ ก็แพ็กเกจของตัว Parker นะคะ ตอนนี้นะคะ Parker เขาจะมาเป็นตัวกล่องกระดาษนะคะ แบบสไลด์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นปัจจุบันนะคะ จะไม่มีตัวเป็นแผ่นใบรับประกันมาแล้วนะคะ ก็คือรุ่นนี้ นะคะ แต่ว่าตรงข้างกล่องครอบของเขานะคะ ก็จะมีตัวเป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะ register warranty นะคะ ในเพจเว็บไซต์ของตัว Parker ได้นะคะ ในส่วนของขนาดตัวด้ามนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ขนาดของความยาวตัวด้ามนะคะ ก็จะอยู่ที่ 13.84 นะคะเซนติเมตรนะคะ หรือ 138.4 มิลลิเมตรนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำหนักนะคะ ขนาดด้ามนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 33.63 กรัมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะของ IM Premium นะคะ Parker นะคะ สำหรับใครที่มองหารายละเอียดแล้วก็สเปคของรุ่นนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยนำคลิปมาฝากกันนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ รุ่น IM Premium นะคะ Twin Cell C นะคะ Rollerball นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ